สวัสดีครับ กลับมาพบกับตั้งโอและรายการ Living In รายการที่จะพาทุกคนไปลองใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดกันนะครับ ซึ่งคอนโดวันนี้ที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ อยู่ติดรถไฟฟ้าแบบนี้เลยครับ นี่อืม เคยเจอไหมครับ ผมบอกเลยนะ ปกติเนี่ยเวลาเราจะเดินทางไปไหนไปสยามไปเที่ยวไปหาเพื่อนเนี่ยใช้เวลาขั้นต่ำก็ชั่วโมงหนึ่งครับ
เพราะว่าไหนจะรอเรียกรถเรียกมอเตอร์ไซค์ก่อนจะไปขึ้น BTS ขึ้นรถไฟฟ้าได้ก็ต้องโอ้โหโอ้โหรถไหนจะรถติดอีกครับ
แต่พอมาอยู่ที่นี่นี่ ใกล้มากเลยอะไปสยามไม่เกิน ยี่สิบ นาทีครับ ก็บ่นมาเยอะแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องจริงกันเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงไป ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นโซนประจำผมแน่เลยอะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ดูหนังฟังเพลงตรงนี้ก็ได้ครับ ห้องนอนเขากว้างจริงเลยครับ แอร์เย็นๆกับเตียงนุ่มๆเนี่ยเป็นใครก็ต้องเคลิ้มกันหมดนะครับสระว่ายน้ำที่นี่นะครับเขาเป็นแบบ freeform ความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตรเลยครับ ที่นี่เขาก็ยังมี rooftop ข้างบนที่มีสวนให้เราสามารถวิ่งไปด้วยแล้วก็ชมวิวไปได้ด้วยครับ โอ้ นี่ความรู้สึกแรกนะครับที่เดินเข้ามาในตัวห้องเนี่ยผมว่าห้องเขากว้างมากเลยนะ แล้วพอเขามีประตูกระจกแบบบานกว้างอย่างนี้ใช่ไหมครับทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยดูไม่ทึบแล้วก็ไม่อึดอัดอีกด้วยครับ อย่างเวลาตอนกลางวันนะครับก็จะมีแสงจากธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาในตัวห้องทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดไฟด้วยครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็น living area ครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นโซนประจำผมแน่เลยอะถ้าเรามาอยู่เนี่ย เพราะว่านอกจากเราจะมานั่งเล่นตรงนี้ได้ใช่ไหมครับเรายังสามารถมานั่ง work from home หรือว่าจะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ดูหนังฟังเพลงตรงนี้ก็ได้ครับ นี่แล้วตรงนี้โอ้โห ผมชอบเลยนะ เพราะว่าเขาให้มาพร้อมกับชุดครัวแบบมาตรฐานครับ แล้วตรงโซนนี้นะครับเขาก็ยังมีที่ว่างสำหรับวางตู้เย็นอีกด้วยครับ อย่างผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำอาหารบ้าง แต่ไม่ได้ทำบ่อยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเน้นซื้อกินเพราะว่าแถวนี้มีร้านอาหารเยอะ ก็ถือว่าพอดีกับการใช้งานครับ พูดยังไม่ทันขาดคำอาหารมาส่งพอดีเลยครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาอาหารก่อนนะครับ หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนครับ นี่ผมว่าจะงีบสักสิบห้านาทีเลยครับเนี่ย โอ้ ผ่านไปสองชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังว่าแหละครับ แอร์เย็นๆกับเตียงนุ่มๆเนี่ยเป็นใครก็ต้องเคลิ้มกันหมดแหละครับ นี่เห็นไหมครับ ขนาดเตียงเขากว้างขนาดนี้ ในห้องยังมีพื้นที่เหลือให้วางโต๊ะทำงานอีกด้วยครับ ห้องนอนเขากว้างจริงๆเลยครับ ที่โครงการเขามีแบบห้องให้เลือกถึงสี่แบบเลยครับแบบ Studio ขนาด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร แบบ one Bedroom ขนาด ยี่สิบแปดถึงสามสิบจุดหก ตารางเมตร แบบ one Bedroom Plus ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร แบบ two Bedroom ขนาด สี่สิบถึงสี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตร โอเคปะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายกันครับ ห้องน้ำที่นี่ดีมากเลยครับ แบ่งโซนฟังก์ชันการใช้งานชัดเจน สะดวกต่อการใช้งานสุดๆครับ ไปเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันเลยดีกว่า พอเราลดเวลาเดินทางลงไปได้นะครับ เราก็จะมีเวลาหาความสุขให้ตัวเองมากขึ้น เอาเวลาไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับ อย่างปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบออกกำลังกายครับ บางวันก็ weight บ้าง บางวันก็ cardio บางวันก็ว่ายน้ำครับ ซึ่งดูนี่สิครับ สระว่ายน้ำที่นี่นะครับเขาเป็นแบบ free form ความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตรเลยครับแล้วนี่โอ้โห ดูรอบๆสิครับ นี่ขนาดเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับเนี่ย เรายังมีความธรรมชาติอยู่รอบตัวขนาดนี้เลยอะ อย่างวันนี้ผมก็มา weight training นิดหน่อยครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบวิ่งในสวนเนี่ย ที่นี่เขาก็ยังมี rooftop ข้างบนที่มีสวนให้เราสามารถวิ่งไปด้วยแล้วก็ชมวิวไปได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีสวนกลางอีกหลายจุดเลยครับ ให้เราสามารถได้เลือกใช้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยครับ โครงการ Rich Point at BTS วุฒากาศ ตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์ช่วงเชื่อมต่อกับถนนกรุงธนบุรีและถนนเพชรเกษม เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างฝั่งธนบุรีและฝั่งสาทรพระรามสี่ อยากช้อปปิ้งก็มีเดอะมอลล์ท่าพระ ซีคอนบางแค เอเชียทีค จะไปไอคอนสยามก็ไม่ไกลครับ หรือหาของกินง่ายๆที่ตลาดพลูก็มีของกินเพียบเลย พอได้มาลองอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ ผมชอบมากเลยครับ ห้องก็กว้าง อยู่สบาย อยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนี่กำลังดีเลยครับ ส่วนเรื่องส่วนกลางเนี่ยดีครับ เพราะว่ามีครบทุกอย่างตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ แถมเรื่องการเดินทางนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆเลยครับ ที่บอกว่าศูนย์เมตรติด BTS นี่ไม่เกินจริงเลยครับ ตั้งแต่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นี่สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับ มีเวลาเหลือให้กับตัวเองเยอะเลยครับ โครงการ Rich Point at BTS วุฒากาศ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับ แค่ สอง ล้านบาทต้นๆ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับ มีส่วนลดสูงสุดถึง สองแสน บาทเลยครับ แล้วรอบหน้านะครับ ผมจะพาไปดูคอนโดที่ไหน อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ